สวัสดีครับ ผมนายอรรถพล ภาวะพุทธนนท์ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง Azure SQL Database มาเริ่มต้นจากความเป็นมา Microsoft เริ่มเปิดตัว Windows Azure Platform อย่างเป็นทางการในปี คศ 2010 โดยมีบริการหลัก 3 ส่วน ได้แก่ Windows Azure SQL Azure และ Net Service ต่อมาในปี คศ 2014 Microsoft ได้เปลี่ยนชื่อแพลตฟอร์มเป็น Microsoft Azure เพื่อสะท้อนให้เห็นว่าระบบสามารถรับรองการทำงานได้มากกว่าระบบปฏิบัติการ Windows ส่วนฐานข้อมูล SQL Azure ก็ได้รับการพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็น Azure SQL Database ในปัจจุบัน โดยใช้เทคโนโลยีเดียวกับ Microsoft SQL Server ที่เป็นระบบจัดการฐานข้อมูลแบบเชิงสัมพันธ์ ทำให้ผู้ใช้สามารถใช้คำสั่ง SQL และเครื่องมือที่คุ้นเคยจาก SQL Server ได้เหมือนเดิม แต่เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานผ่านระบบคลาวด์ที่จัดการไว้โดย Microsoft ต่อไปจะเป็นจุดมุ่งหมายในการออกแบบ Azure SQL Database มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้บริการระบบฐานข้อมูลที่มีความยืดหยุ่น ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพสูงบนระบบคลาวด์ โดยไม่เน้นให้ผู้ใช้สามารถจัดการและเข้าถึงข้อมูลได้สะดวก โดยไม่ต้องดูแลโครงสร้างพื้นฐานเอง ทั้งยังช่วยลดต้นทุนการทำงานและเพิ่มความสามารถในการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี นอกจากนี้ Azure SQL ยังมีเป้าหมายในการสนับสนุนองค์กรให้สามารถพัฒนาแอปพลิเคชันได้อย่างรวดเร็ว เชื่อมต่อกับบริการอื่น ๆ ของ Azure ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนำข้อมูลไปใช้วิเคราะห์เพื่อการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ได้อย่างแม่นยำ ต่อมาจะเป็นสถาปัตยกรรมและโครงสร้างการทำงานนะครับ รูปแบบการจัดเก็บข้อมูล Azure SQL ใช้รูปแบบ Relational Storage Model โดยจัดเก็บข้อมูลเป็นตารางที่มีคอลัมน์และแถว ช่วยให้เข้าถึงการจัดการข้อมูลทำได้ดีอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังรองรับการสร้าง Index Partitioning และ Column Store เพื่อเพิ่มความเร็วในการค้นหาและวิเคราะห์ข้อมูล ข้อมูลยังถูกจัดเก็บเป็นแบบ Page-Based Storage ซึ่งเป็นเพจขนาด 8 กิกะไบต์ ทำให้สามารถเข้าถึงข้อมูลบางส่วนได้ โดยไม่ต้องโหลดทั้งตาราง ลดการใช้ทรัพยากรและเวลาในการ Query และต่อไปจะเป็นการจัดการ Query และการสเกล การจัดการ Query และปรับขนาดฐานข้อมูลอย่างชาญฉลาด เพื่อให้การเข้าถึงข้อมูลรวดเร็ว และลดการใช้ทรัพยากรที่ไม่จำเป็น การจัดการ Query ประกอบด้วยการสร้างดัชนี การปรับโครงสร้าง Query ให้เหมาะสม และวิเคราะห์ Execution Pain เพื่อตรวจสอบจุดที่ Query ใช้เวลามากที่สุด นอกจากนี้ Azure SQL ยังมีฟีเจอร์ Intelligent Query Processing ที่ช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพของ Query โดยอัตโนมัติ เช่น การปรับ Join และ Memory Grant ให้เหมาะสมกับ Workload ทำให้การประมวลผลข้อมูลเป็นไปอย่างรวดเร็วและเสถียร ความสามารถในการปรับขนาด Scaling ของ Azure SQL Database ถือเป็นจุดเด่นสำคัญในการปรับขนาดแนวตั้ง ช่วยเพิ่ม CPU และหน่วยความจำให้ฐานข้อมูลเดี่ยว เพื่อรองรับปริมาณงานที่สูง ขณะที่การปรับขนาดแนวนอน เช่น Elastic Pool และ Read Scale Out ช่วยกระจายงานไปยังฐานข้อมูลหรือสำเนา ทำให้รองรับผู้ใช้จำนวนมากได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้บริการบางประเภท เช่น Serverless ยังสามารถปรับขนาดโดยอัตโนมัติตามปริมาณงาน ลดค่าใช้จ่ายและรองรับ Workload ที่ไม่สม่ำเสมอได้อย่างเหมาะสม ต่อมาจะเป็นการวิเคราะห์ประสิทธิภาพ เริ่มกันที่จุดแข็ง คือการจัดการประสิทธิภาพที่ชาญฉลาด ระบบสามารถปรับขนาดทรัพยากรได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน ทำให้รองรับปริมาณผู้ใช้และฐานข้อมูลจำนวนมากได้โดยไม่กระทบต่อประสิทธิภาพ ในด้านความปลอดภัย Azure SQL Database มีการเข้ารหัสข้อมูลทั้งขณะจัดเก็บและขณะส่งข้อมูล รวมถึงระบบการตรวจสอบสิทธิผู้ใช้ในหลายระดับ ไปกันต่อที่จุดอ่อน ข้อจำกัดของ Azure SQL คือการพึ่งพาอินเทอร์เน็ตในการเข้าถึงข้อมูล ทำให้การเชื่อมต่ออาจจะมีความล่าช้าในบางพื้นที่ หรือบางช่วงเวลา นอกจากนี้การปรับแต่งเชิงลึกบางส่วนอาจทำได้จำกัดเมื่อเทียบกับฐานข้อมูลแบบติดตั้งภายใน และการจัดการโครงสร้างพื้นฐานบางอย่าง ต่อไปจะเป็นข้อมูลการเปรียบเทียบ DBMS ประเภทเดียวกัน เมื่อเปรียบเทียบกับระบบ RDBMS อื่น ๆ เช่น MySQL มักใช้งานในรูปแบบติดตั้งเอง พบว่า Azure SQL มีความสะดวกกว่าในด้านการดูแลและบำรุงรักษา เพราะผู้ใช้ไม่ต้องจัดการเรื่องการติดตั้ง อัปเดตซอฟต์แวร์ หรือสำรองข้อมูลด้วยตนเอง อีกทั้งระบบอัตโนมัติช่วยบริหารทรัพยากรและรักษาความปลอดภัย ส่วน MySQL จะเหมาะกับผู้ใช้ที่ต้องการควบคุมการตั้งค่าฐานข้อมูลอย่างละเอียด และมีต้นทุนเซิร์ฟเวอร์ของตนเอง การวิเคราะห์ด้านค่าใช้จ่าย คิดค่าบริการตามการใช้งานจริง ผู้ใช้สามารถเลือกแผนราคาให้เหมาะกับปริมาณงาน ช่วยลดค่าใช้จ่ายเมื่อเทียบกับการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของตน ความง่ายในการใช้งาน มีระบบจัดการผ่าน Azure Portal ที่ใช้งานง่าย ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ด้านการติดตั้ง หรือดูแลเซิร์ฟเวอร์ขั้นสูง จึงเหมาะกับผู้เริ่มต้นและองค์กรขนาดใหญ่ ความปลอดภัย มีระบบป้องกันหลายชั้น เช่น การเข้ารหัสข้อมูล การตรวจสอบสิทธิ์ และการตรวจจับภัยคุกคามที่ช่วยป้องกันการโจมตีจากภายนอก การรับรองขยายระบบ รับรองการขยายระบบได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน อย่างยืดหยุ่น ผู้ใช้สามารถเพิ่มหรือลดทรัพยากรได้อย่างเรียลไทม์โดยไม่ต้องหยุดระบบ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างการใช้งานจริง Lenovo ใช้ Azure SQL Database ทำให้สามารถรวบรวมข้อมูลจากหลายหน่วยงานเข้าสู่ศูนย์กลางข้อมูลเดียว ซึ่งเอื้อต่อการวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์และสนับสนุนการตัดสินใจเชิงธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้บริการ Azure ยังช่วยลดภาระด้านการดูแลรักษาเซิร์ฟเวอร์และสำรองข้อมูล เนื่องจากโครงสร้างพื้นฐานแบบ Platform as a Service ที่บริหารการจัดการโดย Microsoft โดยตรง ผลลัพธ์ที่ Lenovo ได้จากการใช้งาน Azure SQL Database คือการยกระดับความปลอดภัย ความถูกต้องของข้อมูล และประสิทธิภาพของภายในองค์กรอย่างเห็นได้ชัด อีกทั้งยังช่วยให้บริษัทสามารถดำเนินตามแนวทาง Data Driven Organization ได้แบบเต็มรูปแบบ รองรับการเติบโตของธุรกิจในระยะยาว และตัวอย่างที่ดีของการนำเทคโนโลยีคลาวด์มาใช้เพื่อควบคุมศักยภาพขององค์กรในยุคดิจิทัล เหตุผลที่ Lenovo เลือก Azure SQL Database เพราะตอบโจทย์ทั้งด้านความปลอดภัย ความน่าเชื่อถือ ประสิทธิภาพการขยายตัว และประสานรวมกับบริการอื่น ๆ ของ Azure ทำให้สามารถสร้างระบบบริหารการจัดการข้อมูลและระบบวิเคราะห์ข้อมูลระดับองค์กรได้อย่างครบวงจร สรุปงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง งานวิจัยฉบับแรกโดย ฟาฮิม อัซ ซาแมน และคณะ เป็นการศึกษาเปรียบเทียบระหว่าง Azure SQL Database และ MongoDB as NoSQL Database ผลการศึกษาพบว่า Azure SQL Database มีประสิทธิภาพเหนือกว่าในด้านเวลาในการตอบสนองและการดึงข้อมูล งานวิจัยนี้ชี้ให้เห็นว่า DBMS ถูกเลือกเนื่องจากสามารถประมวลผล Structured Data ได้อย่างรวดเร็ว รองรับการทำงาน Join และ Aggregation ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก งานวิจัยฉบับต่อไป ศึกษาการผสาน Power Apps กับ Azure SQL เพื่อสร้างระบบการจัดการข้อมูลแบบเรียลไทม์ ผลการทดสอบพบว่า Azure SQL สามารถรองรับการเข้าถึงและประมวลผลข้อมูลที่มีความซับซ้อนสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ งานวิจัยนี้เน้นย้ำว่า DBMS ถูกเลือกเพราะสามารถจัดการข้อมูลซับซ้อนและรองรับ Real-Time Analytics ได้อย่างแม่นยำ งานวิจัยฉบับสุดท้าย สำรวจการผสาน SQL Server และ MongoDB ในสภาพแวดล้อม Azure เพื่อรองรับการจัดการข้อมูลทั้งแบบมีโครงสร้างและไม่มีโครงสร้าง Azure SQL ถูกใช้สำหรับการจัดการข้อมูลที่มีโครงสร้าง และผสานกับ MongoDB เพื่อรองรับข้อมูลแบบ NoSQL ได้อย่างยืดหยุ่น งานวิจัยนี้เน้นคุณสมบัติความยืดหยุ่นและประสิทธิภาพของ Azure SQL ที่ทำให้สามารถผสานกับเทคโนโลยีอื่นได้ง่าย สรุปคุณสมบัติที่ทำให้ Azure SQL Database ถูกเลือก ประสิทธิภาพสูง รองรับการทำงานแบบเรียลไทม์ ความยืดหยุ่นในการทำงาน ต่อไปจะเป็นสรุปและข้อเสนอแนะ สำหรับระบบ Smart City ซึ่งต้องรองรับข้อมูลขนาดใหญ่จากเซ็นเซอร์ IoT ระบบจราจร ระบบสาธารณสุข และข้อมูลประชาชน Azure SQL Database เป็นตัวเลือกที่เหมาะสม เนื่องจากสามารถเก็บข้อมูลและประมวลผลข้อมูลที่มีโครงสร้างได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมรองรับการวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ ในกรณีของ E-commerce ระบบจำเป็นต้องมีความปลอดภัยสูงสำหรับธุรกรรมออนไลน์ การจัดสต็อกสินค้า และการวิเคราะห์พฤติกรรมลูกค้า Azure SQL รองรับแบบ Real-Time Analytics และมีฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยที่เข้มงวด ทำให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการของธุรกิจ E-commerce ได้อย่างครบถ้วน สำหรับ AI System ที่ต้องใช้ข้อมูล Structured และ Unstructured เพื่อฝึกโมเดลและวิเคราะห์ข้อมูล Azure SQL Database สามารถผสานรวมกับการบริการ AI ของ Azure เช่น Azure Machine Learning และ Data Lake ทำให้การสร้างระบบ AI เป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ สรุปได้ว่า Azure SQL Database เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการศึกษาที่จะพัฒนาระบบในอนาคต เนื่องจากมีคุณสมบัติอย่างครบถ้วน ทั้งด้านประสิทธิภาพสูง ความปลอดภัย ความยืดหยุ่น และการรับรองการขยายตัวของระบบ เหมาะสำหรับการสร้างระบบ Smart City E-commerce และ AI System ที่ต้องการความน่าเชื่อถือและรองรับการเติบโตระยะยาว ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ